ทาซาน
เอาทาซานอยู่นี่เหรอ ถึงว่ามีแกเห็นรอยตีนอยู่
เออ ทาซาน
แต่ดันจะเพิ่งลงมาพี่นายไม่เจอดอก แต่ดันนี่ทนบ้า
หืม
แต่ดันโดนได้ตี
ใครไล่ตี
โดนใครไล่ตีอีกอ่ะ
ทนบ้า
ไหน
ไหนไปชี้พี่ดิ
ไป
ตีไม่ทัน
ทุกคน
ตอน
แม่
น้องทาซาน
นี้มันอยู่ไหน
แต่ดันลงมานู่น
มานู่นเลยเหรอฝนตกแล้วอ่ะ หาที่ร่มไปหาที่ร่ม
ว่านั่งที่ร่มไป
ก้มเข้ายาวๆเลยพี่วัด
ยาวๆเลยเหรอ ไปกันนะ
แล้วเขาเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเขาไล่ตี
เฮ้ย นกเห็นป่าวะ
เขาใส่กางเกงสีเหลือง
ฮะ
เขาใส่กางเกงสีเหลือง
คุณนัน ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดผาหลอนครับผมก็ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาหาน้องทาซานนะทุกคนว่าน้องทาซานเป็นไงบ้างนะทุกคนก็น้องทาซานบอกว่าพี่ยมอยู่ในถ้ำใช่ไหมเพื่อนนัน
ใช่ครับผม
ก็พี่ยมอยู่ในถ้ำนะทุกคนตอนนี้น้องทาซานก็น่าจะอยู่คนเดียวใช่ไหมตอนนี้ก็ถ้าลงเล่นก็น่าจะเล่นคนเดียวนะวันนี้ผมก็เลยจะมากับเพื่อนนันนะเดี๋ยวให้เพื่อนนันแนะนำตัว
สวัสดีครับน้องนันนะครับผม
ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดไปติดตามด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยทุกคน
ครับผม
จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผมทุกคนวันนี้ผมก็เลยตั้งใจมาหาน้องทาซานนะตอนนี้เหมือนค่อนข้างแบบเหมือนแบบฝนจะตกนะทุกคนแต่แบบ อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวฝนก็เริ่มตกแล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนเหมือนแบบฟ้าครึมๆแล้วทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอน้องทาซานป่ะทุกคนเอาอย่างนี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดีกว่าไหมเพื่อนนัน
ตกไปบ่อยแล้ว ไป
ทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดีกว่าครับทุกคน ไปครับผมก็ทุกคนครับผมก็ให้เพื่อนนันเดินนำหน้านะครับผม
น้องทาซานนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะครับฝนจะตก คุณครับผม วันนี้ผมก็แบบโอ้โหฝนมาแล้วทุกคน ทางด้านนู้นนี่ฝนมาแล้วนะครับผมดู ทางนู้น
ไงเพื่อนนันฝนมาเหรอ
ฝนมาแล้วทางด้านนู้น
ไป
โอ้โหทุกคนฝนมาแล้วเนี่ย ผมก็ฝนมาแล้วเดี๋ยวผม
โอ้โหฝนหยดแล้ว
รีบเดินเข้าไปหาทาซานกันดีกว่า วันนี้ผมคิดถึงทาซานแย่แล้วนะครับผม
กลัวน้องทาซานเหงาแน่เลยไม่มีพี่ยมอยู่ คน
ไม่รู้ว่าพี่ยมไปไหนนะทุกคน
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วเอาไงดีเพื่อนนัน
ฝนมาแล้วไปที่ว่ารีบเดินกันดีกว่าฝน ตกแล้ว
รีบไป เฮ้ยคุณนันเป็นไรเปล่า คน ฝนจะตกนะก็ลื่นๆอยู่นะทุกคน เป็นไรเปล่าเพื่อนนัน
มือไม่ต้องหักนะ
ทุกคนระวังนิ้วก็หักกันนะ
มือต้องหักนะ
ไม่ได้เข็ดหรือเปล่า ดีๆดีๆ
เดี๋ยว
คนลื่นมากนะเดินยากมาก
เดี๋ยวผมก็คนหัวมันได้ น้ำเขายังใส่อยู่นะครับผม
ไม่รู้ว่าจะเจอน้องทาซานไหม อากาศก็สดใสนะทุกคน แต่ก็ ฝนเริ่มตกแล้ว
ไม่ตกกลับมาแล้ว
เฮ้ยมันมีรอยเท้าแบบไม่มากเลยนะใช่ป่ะดู
ใช่ใช่ใช่ มันจะทันหรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่าจะเจอน้องทาซานมาตอนนี้เพื่อนนั้นก็ เดินเข้าไปดูน้องทาซานเนาะ เป็นไงเพื่อนนั้นเจอเปล่า เฮ้ยเพื่อนนั้น เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์
เอาทาอยู่นี่เหรอ ถึงว่ามีแกเห็นรอยตีนอยู่
เออ อาจารย์
แต่ดันจะเพิ่งลงมาพี่นำไม่เจอดอก แต่ดันนี่ทนบ้า
หืม
แต่ดันโดนได้ตี
ใครไล่ตี
ยกใครไล่ตีอีกอ่ะ
ทนบ้า
ไหน
ไหนไปชี้พี่ดิ
ไป
ตีไม่ทัน
ทุกคน
ตอน
แม่
น้อง
นี้มันอยู่ไหน
แต่ดันลงมานู่น
มานู่นเลยเหรอ
เนี่ย
ฝนตกแล้ววะ หาที่ร่มไปหาที่ร่ม
ได้นั่งที่ร่มไปได้
ก้มเข้ายาวๆเลยพี่วัด
ยาวเลยเหรอ ไปกันนะ
แต่เขาเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเขาไล่
เฮ้ยนกเห็นป่าวะ
เขาใส่กางเกงที่เหลือง
ฮะ
เขาใส่กางเกงที่เหลือง
คุณนัน น้องอาจารย์บอกว่า
หรือเป็นคนป่าหรือเปล่า
ไม่ใช่กางเกงที่เหลืองเขานี่เอง
คนป่าน่าจะเป็นคนป่ามั้ง
ใช่เหรอ
เขาไม่ใส่เสื้อเขา
ใช่เหรอ
เขานอนอยู่ตรงกิ่งไม้
อ๋อน่าจะเป็นคนป่าหรือเปล่า
เออ
คนป่าเอ้ยนะเปล่า
ก็คิดอยู่เออใช่ไอเป็นคนป่า
ตอนเดินลงมานู่
อ๋อถ้าไปถ้าฝั่งนู้นเหรอ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
น่าจะเป็นคนป่าที่เราไปเยี่ยมอ่ะ
อ๋อ เออใช่ถ้าเป็นฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่จริงๆเรื่องป่ะ
ใช่
ใช่ตอนเดินที่เดินที่ไม่แต่เจอป้าผมกับดาว
เหลืองเหลือง โอ้โห
น่าจะเป็นคนป่าแล้วแหละ
ใช่
เขาไล่ตีอาจารย์ระดับนี้นี่
ได้จริงโอ้ยทุกคน
น้องทาซานบอกไปเจอคนป่านะทุกคนคนป่าที่ผมเคยไปเยี่ยมนะทุกคน
อาจารย์นี่จะ อาจารย์เตี้ยหมดเลย
ทาซานบอกมาไล่ตีน้องทาซานนะครับผม
นี่จะคันมั้ง นี่กิ๊กกิ๊ก
คนภาษาจะบอกว่า
ทาซาน
นะ
พนาแน่เลย
ที่มีอะไรมาให้
อาจารย์
แป๊บนึงนะ ทาซาน
อุ้ยทาซาน
เดินจึงจานนะ พี่นันให้อะไรนะ
เอาน้องทาซานนะนี่ PFC เขาส่งมาให้เขาบอกให้น้องทาซานใส่นะเอาไว้ป้องกันตัว
ขอบคุณครับ ครับ
ทุกคน นี่นะครับผม
นี่นะทุกคนต้องขอบคุณ พี่ใจดีด้วยนะที่ส่ง กำไรอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนผมก็ไม่รู้จักนะครับผมส่งมาผมก็มาแจกจ่ายให้ พวกพี่ยุพี่โยมนะครับผมแล้วก็น้องทาซานนะครับผมเพื่อ
พี่ยมยังไม่ตามมา
เอาไว้ใส่ป้องกันนะ
โยมยังไม่กลับมา
พี่ยม ยังกลับมาคืนนี้
กลับมาคืนนี้ใช่เหรอ เมืองสารบอกพี่โยมกลับมาคืนนี้ทุกคน ผมก็ไม่ทราบเลยว่าตอนแรกพี่ยมไปไหนว่าหายไปไหนนะทุกคน พี่สารก็มาเล่าให้ผมฟังหมดเลยนะ
อาจารย์กำลังเดินลงมาอาจารย์กำลังเดินลงมาอาจารย์เห็นเขานอนอยู่ แล้วอาจารย์ก็เดินมาแล้วเขาก็ตื่น เขาเอาไม้ไล่ตีอาจารย์อาจารย์ตกใจหมดเลย
อาจจะเป็นมนุษย์ป่านั่นแน่เลยมนุษย์ป่าบ้าคลั่ง
น่าจะเป็นมนุษย์ป่านะ
ที่ตั้งชื่อพนาชื่อพนา
โหด
ที่พนาหรือเปล่า
โอ้
ฮะ
พนาแน่เลย
นี่เป็นพนาแน่ๆเลย
อันน่ะ
อ๋อฝั่งนู้นนะขนาด
เขาชื่ออะไร
แต่ว่าพอเราก็ไม่อยากให้มาแบบอันนี้เนอะกลัวแบบ ไม่ถูกกันนะ
น่าจะพาน้องทาทานไปรู้จัก
อาจารย์ให้พี่โตม ต่อยเลย
ไงพี่โยมไม่จัดการเหรอ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะพาทาซานกับพี่ยมไปรู้จักพนานะรู้จักพนาเปล่าพนาคนป่าเดี๋ยวเปล่า
อาจารย์ตั้งชื่อให้เขาไหม
ไม่เพื่อนว่าตั้งชื่อให้เขา
พนาไม่จอเด็
แล้วจะตั้งชื่ออะไร
อาจารย์ตั้งชื่อให้
อาจารย์ตั้งอะไร
อาจารย์เจอเขาแล้วอาจารย์ตั้งชื่อว่า อาจารย์ชื่อ
ไงทาซาน
พี่จริง เขาชื่อพี่จริง
พี่กิ่ง โหทุกคนชื่อกิ่งเนี่ยนะ
โอเคนะ
โอเค
พี่จริง เขาไม่ได้ชื่อพันนาเขาชื่อพี่จริง
โอเค
ทาซานรู้ด้วยเหรอ
รู้
รู้ได้ไง
ก็อาจารย์เจอมีจริงคนไล่ตีสถานอยู่
พอเขาไล่ตีทาซานเลยวิ่งหนี ว่างั้น
เขาชื่อพี่จริง แม่มีน้ำว่าจะเอาลำโพงมาให้ตา
ก็วันนี้พี่ไม่ว่างเลยวันนี้ทั้งวันเลย วันนี้แบบมีธุระแบบหลายที่เลย อีกอย่างช่วงนี้ไม่ว่างไงพี่แฟนเขาทำบ้านเลยต้องช่วยพี่แฟนทำบ้าน
ใช่ช่วงนี้มีธุระนะทุกคน ผมก็แทบไม่ว่างเลยนะ ผมก็ยังไม่หายดีเลยทุกคนแต่ก็เริ่มหายแล้วทุกคน
เดี๋ยวกันก็จะหายแล้ว
ก็เริ่ม พี่ยังมีแผลอยู่เลยพี่ยังเจ็บแผลอยู่
พี่ก็ตอนก็มี
มีเหรอ
มาตัด
หมากัดหมาตัวไหนอะ
พี่ตุ้ง
กุ้งเหรอ กัดโดนปะ
นี่ แขนขาดเลย
อ๋อ กัดโดนนิ้วนะทุกคน
แม่ดาตานบอกดาตานจะไปเที่ยวหาพี่ไง ไม่ดาตานไปสักทีเลย
แต่ยังไม่ได้บอก
ดาตานบอก
ไม่ได้บอก
ดาตานระวังบ้านมือนะ
ครับ
หลานอย่าเล่นนะเดี๋ยวบาดมือนะ
มันเป็นตามได้จะดิ
ใช่มันบาดมือได้นะ ต้องระวังระวัง
ดาตานเล่นน้ำไหม
อากาศหนาว
ดาตานน้ำอีก วันนี้ผมก็ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับน้องทาการนะผมรู้สึกแบบ อย่างนี้ผมแบบ พักผ่อนน้อยนะทุกคนแบบผมแบบมึนๆอย่างเงี้ยไม่รู้ทุกคน
ทาซานกินข้าวอย่างเนี้ย
ยังไม่กินเลย
ไม่ได้กินเลยเหรอ
ค่ะยังไม่ได้กินเลย
ทาซานก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
จะตีจะใส่จะโด จะโด จะโย
กินไม่ซะ
จะโย จะโย
ทาซานไม่เจอคนเดียว เป็นคนขึ้นมาแล้ว
จะโย อามูบีโย
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่มาเยี่ยมน้องทาร์ซานแล้วก็ แวะมาดูพี่ยมเนี่ยนะ มาดูว่าพี่ยมได้กลับมานะ น้องทาร์ซานบอกพี่ยมก็ได้ให้ไปหลายวันแล้วพี่ยมยังไม่กลับมานะครับผมอดเป็นห่วงไม่ได้นะทุกคนพี่ก็ยัง
ถ้าวันนี้จะตามไม่หาพี่ยม
เจอเปล่า
เจอ
ไปเจอพี่ยมที่ไหน
ในถ้ำ
ในถ้ำ
แล้วพี่ยมไม่ลงมาเหรอ
พี่ยมไปทำบ้านด้วย
อ๋อพี่ยมไปทำบ้านในถ้ำ
ก่อน
อาจารย์ไปอาจารย์ตกตายหมดเลย อาจารย์จะตกดุ่มเลยลึกๆมันจะมีไม้อยู่อันหนึ่งอยู่แบบนี้ อาจารย์เดินอู้ อาจารย์ตัว
ทาซานมาม่าที่พี่มาให้เมื่อวานหมดยัง
ดังไม่หมดเลย
เหลือเยอะไหม
เหลือเยอะ
โอเค
พี่จะทำแจงด้วยก่อน
เห็นมั่ว
ทำแจงใจ
เนี่ยน้องทาซานบอกทำแกงไก่กินนะก็ขอบคุณป้าเพนมากๆเลยนะผม
จะทำแจงใจ
ที่ส่งมาม่ามาให้ผมนะทุกคนแล้วก็ผม
ถ้าใจก็พาตูด
เนี่ยทาซานก็ได้ทำมาม่าที่พี่เพนส่งมาให้นะเป็น
โห อาหารทำกับผักกูดนะ
มาม่าแล้วก็ มาม่าแต่ผักกูดนะทาซานบอกทาซานชอบกินมาม่านะผม
อร่อยนะทุกคน
ทาซานเป็นบ้าเหรอ
อาจารย์ร้องเพลงดู
ตอนทาซานร้องเพลงชวนทาซานเป็นบ้าที่
เดี๋ยวลำโพงมาให้ร้องมาให้เต้นเลยมั้งเนี่ย
อาจารย์เต้นได้ อาจารย์จะร้องด้วย
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็เยี่ยมหาน้องทาซานดูว่าน้องทาซานเป็นไงบ้างนะ ก็ตอนนี้พี่ยมก็บอกน้องทาซานก็บอกว่าพี่ยมก็มาคืนนี้นะ ไม่รู้ว่า
ทุกคนสบายใจได้เลยนะทุกคนพี่ยมไม่ได้ไปไหนนะพี่ยม
ใช่
ไปทำบ้านในถ้ำนะทุกคน
ใช่คน
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปหาพี่ยม ในถ้ำนะผมก็อยากไปดูว่าพี่ยมทำบ้านในถ้ำเป็นยังไงนะผม
พี่นอนไปไม่ถึงหรอก
เอ๊ะ ไม่รู้พี่จะมีเวลาว่างไปเปล่า พี่ต้องดูก่อน
โอ้อาจารย์เดิน อะไร
เฮ้ยทุกคนผมง่วงนอนนะทุกคน หาวบ่อยมากทุกคนแบบมันอากาศแบบ
นี่นะ
ทำให้ง่วงนอนนะ
ลืมมันมุ้งยังไง บุรีบุรีดี
ทาซานเล่นอะไรนั่นน่ะ
มันคือกับจาก
มันคืออะไรนะ
กับจาก
กระดาษเหรอ
กระดาษทอง
ไหน
กระดาษทองนะ
กระดาษทอง นี่คนกระดาษ
มีตัวจะดี เย้เย้วู้
ทาซานเล่นคนเดียวเหรอทาซานไม่มีพี่โยมมาเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้พี่โดนแต่มาแน่
อ๋อเดี๋ยวเย็นนี้พี่โยม
พี่ยอมจะตามมาอยู่
คืนนี้พี่โยมจะกลับมาอยู่
บรรยากาศที่นี่ก็แบบเย็นมากเลยทุกคนสบายมากนะ
ใช่
นั่งเป็นบรรยากาศข้างห้วยนะผม รู้สึกอากาศดีมากๆเลย ดีว่าอยู่ในบ้านนะในบ้านร้อนอบอ้าวมากเลยทุกคนตรงนี้ ดูนี่น้องทาซานนี่ก็สนมากเลยนะดู
พี่นานจะไม่ทนดอก
ทาซานตนแหละทาซานอ่ะ รู้เปล่าทาซานตนมากเลย
ใช่ทาซานดื้อขึ้น
ดูยาตาบัว กันดู ดู ดูเลย
นี่ทาซานตนมากเลย
ดูดิ
ไม่จะซูมให้ดู
นี่มันดูทาซาน
อ้าวอ้าว
แต่ละวันก็ถูกจับนะ
ทาซานระวังตกนะเดี๋ยวกิ่งไม้หักนะ
เราจะโดดโทนเลย
โดนตะเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บ
ระวังเดี๋ยวก้อนหินเยอะนะ
รู้
นั่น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 
เน่เน่เน่
นั่น
เดี๋ยวก็ร่วงหรอก
นี่ เราจะขึ้นไปแบบ
น้องทาซานนี่สวยมากเลยนะทุกคนดูหาเรื่องใส่ตัวแต่ละวันนะครับผมดู
อาจารย์เป็นอาจารย์จิ้งจู อาจารย์เป็นอาจารย์จิ้งจู
ระวังตกนะดูทุกคนน้องทาซานนี่สวยมากนะ
ดูคนดูทาซานทำอะไรเนี่ย
อาจารย์เป็นอาจารย์จิ้งจู
ไม่ทราบว่าขอ
อาจารย์ ที่นั่นอาจารย์ที่
ติดเหรอ บอกแล้วทาซาน
หรือว่าไปช่วยเราสามเนี่ย
เอางานเข้าแล้วไง เอา ใช่ไหม
ตามตาม
เดี๋ยวปล่อยให้ติดนอนนี่ค้างคืนนี่เลย
แต่ดูได้หมดแหละ เราเป็น ต้นขากันดาเป็นดาต้นขากันดาเป็นดาจะ วู้ วู้
ทาซานมาไง
แต่มอง คุณพระมองพี่วัดมองพี่นัน
ฝนก็เริ่มตกแล้วขนาดอยู่ในร่มแบบฝนแบบอย่างแบบทะลุมาโดนผมนะ แต่ตกไม่ค่อยหนักนะตกแบบปล่อย
ออดเอ็ดออดเอ็ดออดเอ็ด
นะ ในสถานีเดี๋ยวกระโดดก็
เดี๋ยวก็โดนในนั้นบาดหรอก
โดนเนอะ อันนี้บ้านหรอก จานนะ
ใช่จานพลาสติกเนี่ยบาดนะบอกไว้ก่อนทาซาน
ที่วัดต้องทำแผล
บาดนะทาซาน
เป็นโรคเป็นสถานี
แต่ดานดองทิ้งแต่ดานดอง
ทาซานทุบอะไร
คือจะทุ
อาจารย์ทุบอะไรเนี่ย
จะทุ
เดี๋ยวจะพักเดี๋ยวพวกเราก็น่าจะกลับแล้ว เหมือนคล้ายๆแบบช่วงนี้แบบฝนตกบ่อยนะครับแบบ
ใช่เดี๋ยวแต่ว่าในเย็นนี้ฝนจะตกหนักๆนี่แหละ มันเย็นละ เพราะว่าแต่นี้นะ เดี๋ยวโดนฝนเดี๋ยวน้องทาซานไม่สบายเอา
เดี๋ยวที่คืนนี้บ้าน
จะบินจะเดินทำอาวุธได้ดู
ถ้าอาจารย์จะเอาไปทำร้ายใครอ่ะ
อาวุธอะไร
ทำไม่ได้
ไม่น่าเชื่อว่าทาซานจะเจอนี้นะในป่าบาครั้งนะทุกคน
ตอนดันตัวหมด จะดันวิ่ง จะดันวิ่งไหว
เพราะมันมืดก็อยู่ตรงป่าไม่แทบเดียวกันนะเพราะน้องทาซานอยู่มันแทบนี้นะทุกคนแต่ป่าอยู่นู่น
จะเต่าดูนู้ น
อยู่นู่นทุกคนข้างหน้านู่นนะ
เขาน่ากลัวมาก
แล้วทาซานเดินไปทำอะไรตรงนู้นนะ
จะดันกำลังไปนู่น
อาจารย์ไปหาเก็บผลไม้เปล่า
จะดันไปเจ็ดลูกรุ่นนั้น
ลูกอะไร
เขาเรียกว่าเดี๋ยวนะดูตอน เคยจีซ่า เคยจีซ่า
เสร็จยังอาวุธเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ไปกันยัง
ต่อตอน
ไปคือว่าเหมือนกับฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแต่ในกี่หิวเนี่ย
นี่กันนี่ไม่ได้
น่ากลัวจะก็เล่นกันเย้ เดี๋ยวจะบ้า กันว่า ไปได้
อะไรนะทาซาน
นะ ไปนี่ไปแต่ตอนนี้เจ็ดแล้ว
เจ๊
ไม่รู้น้องตาจันเอาช้อนไปทำอะไรนะทุกคนก็บอกทำอาวุธ ทุกคนยังงงมากเลย
ใช่ นี่
นี่เสร็จแล้ว
ไหน
มันก็ปกตินะทาซาน
นี่ พี่น้ามันไม่ปกตินะ
จะไปเล่าให้แหลมเหรอ
มันแทงคนตาย
ทาซานก็อยากไปทำร้ายใครเมื่อกี้นะ
ทาซานก็
โยนทิ้ง
ทิ้ง
จริงอะ
แล้วทาซานก็จะกลับบ้านจ้า
กลับบ้านแล้ว
สวัสดีจ้า
โอเค
อ้าว
สวัสดีจ้า
โอเคโอเค
บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่มาเยี่ยมไหม
รีบกลับนะฝนตกเอา
ครับ
ตอนนี้ฝนตกแล้วทาซานดูแลตัวเองด้วย
โอเค
ครับผม
เอาไปอยู่กับพ่อนะโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่
โอเคบ๊ายบาย นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้
ทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็น
กดไลค์ แล้วก็
กำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ